วันนี้นะครับเราอยู่กับช่างทีนนะครับ ทำความสะอาดชุดข้างกันหน่อยนะครับ กับรถออโต้นะครับนอกกระแสคันนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์ของจีนแดงหรือว่าของไทยนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอ้ GPX นะครับนี่ จาก GPX นี่เองนะครับ3 ปีแล้วนะครับไม่เคยทำความสะอาดนะครับเจ้าของบอกว่าให้เอามาล้างชุดข้างให้หน่อยนะครับ เนื่องจากว่าบิดไปแล้วมันอืดๆเสียงดังนะครับ เหมือนกับฝุ่นมันเกาะเยอะนะฮะ แล้วก็เป่าไส้กรองให้ด้วยนะครับ ช่างจีน ทะเบียนสวยนะครับ4040ถอนมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าสกปรกนะครับนี่ ผ้าเช็ดเลย ไม่มี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เสียงเบาเงียบกริบเลยนะครับ วิ่งก็ดีนะครับ ล้างชุดข้างนะครับ นะครับ ปีหนึ่งก็น่าจะล้างประมาณสัก2 ครั้งนะครับ เป็นการดีนะครับผม ช่างทินลองหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ